มากเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้นิดนึงค่อยๆดึงอันนี้ให้กำลังใจกันถือว่าการให้กำลังใจกันในทีมเนี่ยนะมันทำให้พวกเราสามารถที่จะตอนแรกเรามันไม่น่าไว้วางใจแล้วกลุ่มนี้นะคะ เราก็ผ่านมาได้และกลุ่มนี้กลุ่มนี้เขาก็สำเร็จไปก่อนแต่ไม่เป็นไรค่ะกลุ่มเราเขาสำเร็จแล้วเราสำเร็จทีหลังแต่เราก็สำเร็จ
อ่า
ของกลุ่มของของกลุ่มโอเนาะก็จะเป็นอันดับแรกก็คือของพวกเราเนี่ยเราจะถามกันในกลุ่มก่อนว่ามีใครเคยมีประสบการณ์การเล่นเกมนี้มาก่อนไหมนะคะแล้วเราก็มาอธิบายกันว่าการเล่นเกมเนี้ยคือเขาต้องการอะไรคือเป้าหมายที่เขาต้องการเนี่ยคือต้องการให้เป็นเป็นแบบไหน ต้องการไม้ที่มันออกไปให้มากที่สุดแล้วมันยังต้องคงอยู่มันไม่ล้มลงแล้วก็วางแผนกันว่าจะต้องทำยังไงวิธีการดึงอะค่ะจะดึงยังไงให้มันออกมาแล้วมันไม่ล้มเนาะแล้วก็อีกอันนึงอันนี้ก็เป็นภาวะของผู้นำเนาะแล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าทุกคนในทีมอะค่ะก็มีภาวะของผู้ตามที่ดีด้วยค่ะเมื่อคุณให้เขาเสนอแล้วคุณยอมรับแล้วคุณก็ทำตามนะคะแล้วก็เป็นผู้ตามที่ดีด้วยให้กำลังใจกันระหว่างที่ทำนะคะช่วยกันแล้วก็คอยดูคอยมองกันอยู่อะค่ะแล้วก็เตือนกันว่าต้องทำยังไงแบบไหนอ่ะบางคนก็ตื่นเต้นเนาะมือเสียวมือสั่นกันนะคะช่วยกันลุ้นอะไรอย่างเงี้ยพวกเราก็ให้กำลังใจกันนะคะแล้วก็ มีอะไรอีกล่ะ ก็เหมือนแบบว่าอันนี้ค่ะก็คือหนึ่งคือการวางแผนใช่ไหมคะการเป็นผู้นำนะคะการเป็นผู้ตามที่ดีแล้วก็คือเป็นใจเดียวกันค่ะเป็นทีมเดียวกันค่ะ
โอเคสุดยอด
ตัวแทนกลุ่มที่สองนะครับ คือในกลุ่มสองนะเราก็เริ่มจาก ขั้นตอนแรกก็คือทุกคนเห็นว่าไอเนี่ย มันมันคืออะไร นะครับ ความจริงมันคืออะไร คือถ้าเอาออกไม่ดีล้มแน่นอน นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาวางแผนกัน นะฮะพอวางแผนแล้วเราก็ดำเนินการตามตามนั้นนะครับ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ค่อยๆเอาออกไปนะครับ ไม่บุกบาน ก็ประมาณนี้ครับ ซึ่งซึ่งซึ่งตอนแรกเลยก็คือผมว่าเราต้องเข้าใจรู้จักมันให้ชัดเจนซะก่อนนะครับ
ขออนุญาตเสริมค่ะกลุ่มสามพอดีเห็นเห็น
ก็ ครับ
กลุ่มสามกลุ่มไหนเอ่ย
กลุ่มสองนะฮะ
กลุ่มสองอ่าเสร็จด็อกเตอร์ใช่ไหม
ค่ะขออนุญาตนะคะพอดีมันเห็นบางอย่างก็คือว่า เริ่มต้นเลยอะค่ะที่ ไม่แน่ใจที่ชื่อพี่พี่อีทนะคะพี่อีทค่ะก็มา coaching เลยนะคะในฐานะที่คิดว่าน่าจะมีประสบการณ์แล้วมันทำสังเกตไหมคะว่ากลุ่มกลุ่มนี้ค่ะจะเสร็จ ก่อนเพื่อนคือสำเร็จก่อนเพื่อนก็เลยอยากจะโฟกัสให้เพื่อนๆเห็นตรงนี้ว่าบางทีอะถ้าเราทำตามคนที่เขามีประสบการณ์แล้วอะมันก็จะทำให้เราสำเร็จเร็วขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ
อืมอืมเพื่อผู้นำเนาะ อ่า โอเค โอ้โหกลุ่มนี้นะครับก็รู้สึกว่าจะสำเร็จมากกว่าเพื่อนนะ
สวัสดีค่ะเป็นตัว
อันนี้เราไม่รู้จักกันชั่วคราวนะ
สวัสดีค่ะเป็นตัวแทนกลุ่มหนึ่งนะคะก็สำหรับกลุ่มหนึ่ง <laughs> มีล้มนะคะมีล้ม แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือ เราได้นะคะ เกมนี้เราได้นะคะเราได้บทเรียน เราได้บทเรียนของความผิดพลาด เรารู้ว่า เรามาวิเคราะห์ความผิดพลาดเราก่อนเนาะว่าเราผิดพลาดเพราะอะไรนะคะเราเห็นความผิดพลาดเพราะว่า คือ บางคนก็คือยังใหม่ไม่เคยเล่นเกมนี้นะคะใหม่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมี สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เล่นแล้วนะคะแต่ว่าด้วยความที่ทุกคนก็มีภาวะความเป็นผู้นำเนาะแล้วบางครั้ง การการโชว์ความเป็นผู้นำของแต่ละคนเราอาจจะ อาจจะฟังกันน้อยไปหรือวางแผนร่วมกันน้อยไป นะคะ แต่พอเกมจบมันล้มถามว่าเรามีการโทษกันไหมเราไม่ได้โทษกัน เราเห็นร่องรอยของความผิดพลาดเรารู้ว่า ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งที่ผิด ใครทำล้มไม่รู้แต่ที่รู้ๆที่มันล้มเนี่ยเพราะเราฝากบาดแผลมันเอาไว้ แต่ละคนพากันดึงเนาะดึงอันนึงมันก็ขยับ ดึงอีกอันนึงมันก็ขยื่นดังนั้นหางมันไม่ตรงเราทุกคนฝากร่องรอยความผิดพลาด บางคนอาจจะเชียร์เฮ้ยไปสิไปสิเอาพวกกูเห็นว่ามันเซลล์ อ่ะ
มันเป็นจังซี่โอ้
ก็คือมันไม่มีใครผิดแต่ถามว่าเราพร้อมที่จะไปต่อไหม ถามว่าเกมนี้มันล้มแต่มันมีอีกเกมนึงให้เราเล่นไหม มันจะจบอยู่แค่เกมนี้เหรอชีวิตเราอะจริงไหมคะอ่า วันนี้เราแพ้เกมหน้าเราจะชนะไหมคะ โอเคฝากทีมหนึ่งนะคะอะไร The One Thunderfx ค่ะ